ชียงคานชานเคียงเรียงริมโขง คอมโคง โยงใจ ให้ คิดถึง สงบงามน้ำใจ ไม่ตรีตรึง คือหนึ่งรัตนมณีสี เชียงคาน
สบายดีเชียงคาน
ต้นแบบแห่งเมืองวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นทั้งศักยภาพทางภูมิศาสตร์ ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่เมื่อครั้งอดีตกาลสืบทอดวิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงอันทรงคุณค่าและเอกลักษณ์ เมืองเศรษฐกิจทางการค้าชายแดนที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ความสงบงามและมีน้ำใจของชุมชนคือเสน่ห์ประทับใจผู้มาเยือน สถาปัตยกรรมบ้านไม้เก่า วัดวาอารามอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่โดดเด่นของเมืองเชียงคานร่องรอยแห่งศิลปกรรมที่บอกเล่าความเป็นมาว่าเมืองเชียงคานนั้นมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยลาวมรดกวัฒนธรรมที่กลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ในปัจจุบันและอนุรักษ์ไว้เพื่อคนรุ่นหลังสืบไป เมืองแห่งวิถีวัฒนธรรมไทยลาว ชาวเชียงคานสืบทอดการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานความเชื่อทางศาสนา มีการถ่ายทอดเรื่องราวของความเป็นเมืองเชียงคานผ่านประเพณีและวิถีวัฒนธรรม เช่นงานออกพรรษา ผาศาสตร์ลอยเคราะห์ ประเพณีผีขนน้ำ อาหารการกินที่เรียบง่ายเข้ากับวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผักพื้นบ้าน และปลาแม่น้ำโขง ส่วนอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเชียงคาน และได้รับความนิยมนั่นก็คือข้าวปุ้นน้ำแจ่ว และต้มยำปลาน้ำโขง รสเสน่ห์ที่น่าหลงไหลเมื่อได้ลิ้มลอง สถานที่อันทรงคุณค่าที่มีการพัฒนาและรักษาอย่างควบคู่กัน จนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างทั้งความประทับใจ และจิตสำนึกที่ดีในด้านวัฒนธรรม นี่ก็คือพื้นฐานสำคัญที่สร้างคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ พัฒนาระบบการค้าระหว่างประเทศ และมาตรฐานการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการดูแลรักษามรดกทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี ความโดดเด่นของเมือง ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนความเจริญให้มาสู่พื้นที่อย่างผสมกลมกลืน และสอดคล้องกับวิถีที่งดงาม สมกับการเป็นเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้านวัฒนธรรมอย่างแท้จริง